สวัสดีค่ะเด็กๆ กลับมาพบกับคุณครูแววอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูแววจะมาสอนหน่วยการเรียนรู้หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะ วันนี้นะคะคุณครูแววได้นำเพลงสัมผัสทั้งห้ามาให้เด็กๆได้ร้องกันด้วยนะคะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะร้องเพลงให้เด็กๆฟังก่อนนะคะหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราจะมาทำท่าทางประกอบเพลง พร้อมกันนะคะ เพลงสัมผัสทั้งห้า รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู ส่งของก็ต้องลองคำสองมือ ขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก หู มือ คำ คำ พอร้องได้ไหมคะเด็กๆ คราวนี้นะคะ เรามาร้องร้องพร้อมกันเลยค่ะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่น ชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู ส่งของก็ต้องลองคำสองมือ ขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น จมูก หู มือ คำ คำ คราวนี้นะคะ เราจะมาทำท่าทางประกอบเพลงพร้อมกันค่ะ รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเอ่ย หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู ส่งของก็ต้องลองคำสองมือ ขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ใช้สัมผัสทั้งห้าดู ตา ลิ้น หู จมูก มือ คำ คำ พอทำได้ไหมคะเด็กๆ เก่งมากค่ะ คราวนี้นะคะ คุณครูมีกิจกรรมแมนยิมบริหารกายสมองมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยนะคะ กิจกรรมแมนยิมบริหารกายสมองมีชื่อว่ากรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะจะทำให้เด็กๆดูก่อนนะคะหนึ่งรอบ หลังจากนั้นเราจะมาทำพร้อมกันค่ะ กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร พอทำได้ไหมคะเด็กๆ ให้เด็กๆนะคะ ชูแขนขึ้นมาเลยค่ะ กรรไกรค่ะ พร้อมนะคะ กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร อีกรอบนะคะเด็ก กรรไกรไข่ผ้าไหมไข่หนึ่งใบสองบาทห้าสิบ ห้าสิบสองบาทหนึ่งใบไข่ผ้าไหมไข่กรรไกร เก่งมากค่ะเด็กๆปรบมือเลยค่ะ ค่ะวันนี้นะคะคุณครูก็ได้นำใบงานส่วนประสบการณ์หน่วยประสาทสัมผัสทั้งห้านะคะมาให้เด็กๆได้ทำกันด้วยมาดูใบงานซิ เด็กๆคะเห็นใบงานไหมคะ ค่ะในใบงานนี้นะคะคุณครูระบายสีมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ให้เด็กๆนะคะถ้ายังไม่ได้ใบงานนะคะอยู่ที่บ้านให้เด็กนะคะเตรียมกระดาษหรือสมุดดินสอยางลบให้เรียบร้อยนะคะแล้วลองมาทำพร้อมกับคุณครูเลยค่ะ เขาบอกว่าเขียนตามรอยปะ ลากเส้นโยงภาพที่มีความสัมพันธ์กับคำว่าจมูกแล้วระบายสีภาพให้สวยงามค่ะ อันนี้คือจมูกใช่ไหมคะจมูกของฉัน อันนี้เป็นรอยปะให้เด็กนะคะ เขียนเลยค่ะเดี๋ยวครูจะเขียนให้ดูนะคะ เห็นไหมคะเด็กๆจมูกของเราค่ะเด็กๆมีความสัมพันธ์กับสิ่งของอันไหนคะจมูกของเรามีไว้ดมกลิ่น ดอกไม้ใช่ไหมคะ โต๊ะใช่ไหมคะขวดน้ำใช่ไหมคะ ข้าวและน้ำซุปใช่ไหมคะ ขวดน้ำหอม พู่กัน เด็กๆคิดว่าจมูกของเรามีไว้ดมกลิ่น เพื่อสิ่งไหนคะ ดอกไม้ถูกต้องค่ะ ลากเข้ามาเลยค่ะ โต๊ะถูกไหมคะไม่ใช่นะคะ ขวดน้ำใช่ไหมคะไม่ใช่ ข้าวและน้ำซุปใช่ไหมคะใช่ค่ะ ขวดน้ำหอมใช่ไหมคะใช่ค่ะ พู่กันหรือสีใช่ไหมคะไม่ใช่นะคะใครทำแบบนี้ แบบคุณครู ถูกต้องนะคะเด็กๆและให้เด็กๆนะคะระบายสีภาพให้สวยงามเลยนะคะ ค่ะคุณครูนะคะก็ขอจบกิจกรรมไว้เพียงเท่านี้นะคะไว้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่นะคะเด็กๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เด็กๆก็มาเจอครูจ๋าครูจ๋าใส่ชุดเดิมครูจ๋าชอบชุดนี้นะคะ วันนี้นะคะครูจ๋าจะให้เด็กๆมาทำใบงานหน้าที่ ใส่แว่นก่อนนะ หน้าที่เท่าไหร่นะเมื่อวานหน้าที่สิบสองแสดงว่าวันนี้ หน้าที่สิบสามมีหนึ่งกับสามเก่งมากเลยค่ะเด็กๆเก่งมากเลยนะคะหน้าสิบสามวันนี้เป็นรูปอะไรคะเด็กๆเป็นรูป เด็กๆแสดงสีหน้าและอารมณ์นะคะ เขาบอกว่าอะไรนะ เด็กๆเดี๋ยวอ่านตัวสีน้ำเงินไปพร้อมครูจ๋าเลยนะคะ อารมณ์ของเพื่อนๆเป็นอย่างไร เด็กๆมีเพื่อนไหมคะ มีนะคะมี ภาพที่หนึ่งอะไรเอ่ย เด็กๆทำอะไรคะ ยิ้มนะคะไหนคะยิ้มลองยิ้มให้ครูจ๋าดูสิคะ ภาพที่สองเด็กร้องไห้เด็กร้องไห้ อันที่สามอะไรคะเด็กผู้หญิงเป็นยังไงคะโกรธโกรธมากเลย อันที่สี่เป็นยังไง เด็กผู้หญิงร้องไห้ ร้องไห้ ภาพไหนเหมือนกันคะ เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายที่ร้องไห้นะคะ ร้องไห้เหมือนกันเขาบอกให้ทำไมนะคะระบายสีเก่งมากเลยเด็กๆระบายสีให้สวยเลยนะคะเดี๋ยวคุณครูจะตรวจผลงานของเด็กๆว่าใครระบายสีสวยกว่าครูจ๋านะคะภาพที่สอง เขาบอกว่าให้ระบายภาพที่เหมือนกันอีกแล้วนะคะภาพที่หนึ่งเป็นอะไรคะเด็กร้องไห้ อันที่สองภาพอะไรคะเด็กผู้ชายยิ้มอันที่สามอะไรคะเด็กผู้หญิงโกรธอันสุดท้ายเด็กผู้หญิงยิ้มแสดงว่าเด็กๆจะต้องระบายสีอะไรคะ อือระบายสีเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงยิ้มนะคะ อันสุดท้ายอะไรคะโกรธนะคะ โกรธภาพที่สามเนี่ยแถวสี่รูปนะคะเป็นเด็กผู้ชายโกรธภาพที่หนึ่งภาพที่สองเป็นอะไรคะเด็กร้องไห้ภาพที่สามเป็นอะไรคะโกรธเหมือนกันภาพที่สี่เป็นเด็กยิ้มแล้ว ภาพสุดท้ายเนี่ยจะต้องระบายใครกับใครคะ ระบายเด็กที่มีสีหน้าโกรธเหมือนกันคือเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายนะคะเพราะเขาบอกว่าให้ระบายสีภาพที่ มีสีหน้า ท่าทางเหมือนกันนะคะแสดงว่าภาพสุดท้ายเนี่ยมันเป็นภาพเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายโกรธมากเลย ใครระบายเสร็จแล้วคุณจ๋าขอดูหน่อยค่ะ โอ้โหเก่งมากเลยเยี่ยมจริงๆนะคะเด็กๆทำได้สวยกว่าครูจ๋ามากเลยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูจ๋าขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีค่ะ